มิติด้านหน้านะครับ ดูนะฮะ ZX สิบ ไฟตา ram air นะครับ ram air จะกว้าง ZX หก นะครับ ไฟตาจะไม่เหมือน ZX ZX สิบ แล้ว ไฟตาจะออกเป็นตัวนิยมของคาวานะครับ ใส่ทุกรุ่นนะครับ ไฟตานี้ Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าศูนย์ ZX ยี่สิบห้า ใส่หมด นี่คือ ram air นะครับ มาดู ZX สี่ นะครับ ZX สี่ ไฟตาก็เหมือนกันกับ ZX หก นะฮะ แล้วก็แม็กหน้า สามจุดห้า ยางหน้า ร้อยยี่สิบ ดิสคู่เหมือนกันนะฮะ นี่บักงูเขียว คันนี้จริงๆมีดิสเดียวนะครับ เหมือนกันไฟหน้าเหมือนกัน ram air จริงๆมีดิสเดียว แต่ว่าไปแต่งดิสคู่มานะครับ มาดูดิสคู่นะเพื่อน ตัวดิสคู่ โช้คตัวนี้เป็นโช้ค ZX สี่ นะครับ ZX สี่ อาร์ เอส อี นะครับ มาทำสีแล้วก็เป็นสี Öhlins นะครับ แล้วก็ใส่ดิสฝั่งซ้ายเข้าไปทำให้กลายเป็นดิสคู่นะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, dame el go, tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
วันนี้ผมมาอยู่กับสามหนุ่มเฮ้ยสองหนุ่มสามหนุ่ม <laughs> พัดนะครับ ตัวเปิดคอนเสิร์ตแต้ทิงจานะครับ แล้วก็ก๊อฟ ZX สี่ อาร์ นะครับ มาจากเพชรบูรณ์เลยนะฮะแต่มีบ้านอยู่สองที่เนาะอ่า โอกาสดีนะครับที่ได้มาเจอกันเพราะว่า ZX สี่ คันนี้คิวคิวแน่นมาก คิวแน่นมากเพราะ <laughs> งัดกันไว้ตั้งหลายเดือนแล้วแหละตั้งแต่ออกรถมาใหม่ๆเนาะก็แต่ก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับกล้องมาโฟกัสทีละคันเลยนะครับ โฟกัสทีละคันนี่คืออ่า position ท่านั่งของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับประมาณนี้แต่คันนี้มันจะสปอร์ตหน่อยเพราะว่าแต่งล้อโตแล้วก็อ่า fairing มานะครับนะฮะแล้วมา ZX สี่ นี่เป็น ZX สี่ อาร์ นะครับ position ท่านั่งนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ ตอนนั้นมันเสริมก็เลยเอาจะออกสูงๆหน่อยนี่นะครับอ่ายังรอแล้วเปิดไฟตาให้ดูนี่เหมือนกัน ZX สี่ กับ ZX ยี่สิบห้า คล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่เครื่องยนต์แล้วก็ตัว performance ภายในนะฮะมา ZX หก นะครับของตัวเปิดคอนเสิร์ตจ้าทิงจาอันนี้เป็น position ท่านั่งของ ZX หก อาร์ นะครับโอ้ยมีปีกด้วยไหมปีกริโซมาอันนี้ วี ไอ พี Shopee แล้วเนาะ <laughs> เซ็นอย่างเดียว นี่นะครับโหพอมา ZX หก เริ่มอวบ เริ่มอวบแล้ว แล้วก็ท่านั่งจะเริ่มสปอร์ตมากนะครับอันนี้จะสปอร์ตมากกว่า ZX สี่ และ ZX ยี่สิบห้า นะครับไล่ระดับมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาพระเอกของเรานะครับ บักเหลี่ยมใหญ่ นี่เลย นี่ท่านั่ง position นะครับ ประมาณนี้ หมอบไม่เท่า ZX หก นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ใครที่คิดว่า ZX สิบ จะหมอบกว่า ZX หก คิดผิดนะครับ สี่คันนี้ ZX หก หมอบที่สุดนะเพื่อนๆมาดูมิติด้านบนนะครับ มาดูมิติด้านหลังนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ถังนะครับ มันจะต่างกันนะครับ ตัวที่ซีซีเยอะมันจะแตกต่างกันที่ถัง เพราะว่าตัวถังน้ำมันนี่จะกว้างมาก ตามซีซีเลย แต่ถ้าเรามองดูด้านข้างเนี่ย มันจะมันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่ถ้ารถว่าซีซีต่างกันดูที่ตรงนี้เลยถังน้ำมันถังน้ำมันจะใหญ่มาก แล้วก็ช่วง fairing นะครับ นี่ แล้วก็ย้ายมาที่ ZX หก อาร์ นะครับ อันนี้มันใหญ่กว่า ZX สิบ เลยนะ <laughs> ตัวนี้กว้างกว่า ZX สิบ อีกนะครับ กว้างกว่า แล้วก็ตัวท้าย fairing ท้ายข้างหลังนี่กว้างกว่าด้วย แล้วก็รู้สึกว่าช่วงระยะเบาะจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ช่วงระยะเบาะจากนี่นะครับ หนึ่งสองคืบนะครับ เต็มๆเลย นี่มั่วชิบหายเลยแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็มาดูที่ ZX สี่ อาร์ นะครับ มิติตัวรถที่มองจากด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นตัว fairing ทั้งหมดแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็จะเล็กลงนะครับ เล็กลงอีกนิดนะฮะ แล้วก็แต่ท้ายไม่ได้เล็กเลยนะครับ ZX สี่ ท้ายไม่เล็กเลยนะครับ จะดูใหญ่กว่า ZX สิบ ด้วยซ้ำนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มิติ ZX ยี่สิบห้า อาร์ จะเหมือน ZX สี่ ทุกอย่างนะครับ ภายนอกเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เหมือนทุกอย่างเลย ใส่อะไรด้วยกันได้เลยนะครับ ใครหาอะไรแต่ง ZX ยี่สิบห้า ZX สี่ ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้จะหล่อ fairing ครอบสวิงอาร์มครอบถังมันก็เลยดูใหญ่กว่าคันนั้นนะครับ แต่จริงๆเหมือนกันดูล้อล้อมันแปลงล้อตัว แซด เก้าร้อย มานะครับคันนี้ก็เลยดูใหญ่กว่า ZX สี่ จริงๆอยากได้ ZX ยี่สิบห้า เดิมๆนะมันจะได้มิติจริงๆนะครับ แต่เราหาหาไม่ได้อันนี้คือเรารถพี่น้องนะครับ แล้วก็รถผมสองคัน ZX ยี่สิบห้า ZX สิบ นะครับ โอเค มาดูมิติด้านข้างนะครับ ดูมิติด้านข้าง ดูมิติด้านข้างนี่เลย ดูมิติด้านข้าง มองไม่แตกต่างเลยนะครับสำหรับสามคันนี้นะครับ มองไม่แตกต่างเลย ZX หก ZX สี่ ZX ยี่สิบห้า ZX สิบ เราจะมาเปรียบเทียบความสูงเบาะให้ดูนะครับ ดูจากข้างหลังก็แล้วกัน ให้ดูจากข้างหลังผมจะเริ่ม standard เลย ทุกคัน standard หมดนะครับยกเว้นคันนี้คืออิงกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันรุ่นเดียวกันมาดู หลังตรงเลยนะครับ มุมกล้องอ่ะดูเท้านะครับ ดูเท้าของผมนะครับ สูงอยู่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ผมสูงอยู่ร้อยเจ็ดสิบดูเท้าประมาณนี้นะครับ เกือบเต็มนะครับสำหรับ ZX ยี่สิบห้า หรือ ZX สี่ นะครับสำหรับ ZX สี่ เหลือส้นนองยังไม่ถึงอีกนิดนึงนะครับ ส้นนองผม ส้นเท้าส้นเท้าหยอกหยอกมาดู ZX หก นะครับอ่า ZX หก เริ่มเขย่งแล้วนะครับสังเกตว่า ZX หก เริ่มเขย่งนะครับ จะแบบว่าให้ให้ position ท่านั่งที่ดีนะครับ ในการขี่บิ๊กไบค์ผมว่ามันมีต้องมีเขย่งนิดนึงนะครับ มันถึงจะออกดูแนวสปอร์ตนะครับ แต่ว่าจริงๆฝรั่งขี่เต็มเท้านะ แต่คนไทยเรามันตัวเตี้ยไง ก็เลยเขย่งมันกลายเป็นรสนิยมไปแล้วต้องเขย่งนะครับ มาดู ZX สิบ นะครับ ZX สิบ กับ ZX หก ความสูงเบาะใกล้เคียงเลยนะฮะ น่าจะเท่ากันแหละ เหมือนกันเลยเหลือส้นเท้า ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้านั่ง ZX หก จะหมอบกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ ตัวนี้ Max ZX สิบ อยู่ที่หกนิ้วนะครับใส่ยางเดิมหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ Max ZX หก อ่า Max ห้าจุดห้า นิ้วใส่ยางเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ Max ZX สี่ อาร์ นะครับ อ่าขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ยางหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นล้อหลัง แซด เก้าร้อย นะครับใส่ยางหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็เลยดูใหญ่กว่า ZX สี่ นะครับตัวนี้เราไม่นับแล้วกันมิติมันโกงนะครับ เอามิติหลักๆคือสามคันนี้อยู่แล้ว ยี่ห้าเอามาเสริมให้มันได้สี่คันเฉยๆนะครับหลักๆก็คือสามคันนี้เลยมิติด้านหน้านะครับดูนะฮะ ZX สิบ ไฟตา ram air นะครับ ram air จะกว้าง ยางหน้า แม็กหน้า สามจุดห้า นิ้วใส่ยางหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเหมือนกันหมดเลยมาตรฐานหนึ่งร้อยยี่สิบดิสคู่นะครับมาดู ZX หก นะครับ ไฟตาจะไม่เหมือน ZX ZX สิบ แล้วไฟตาจะออกเป็นตัวนิยมของคาวานะครับใส่ทุกรุ่นนะครับไฟตานี้ Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าศูนย์ ZX ยี่สิบห้าใส่หมด นี่คือ ram air นะครับ ดิสคู่ แม็กหน้า สามจุดห้า ยางหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดู ZX สี่ นะครับ ZX สี่ ไฟตาก็เหมือนกันกับ ZX หก นะฮะแล้วก็แม็กหน้า สามจุดห้า ยางหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบดิสคู่เหมือนกันนะฮะ นี่บักงูเขียว คันนี้จริงๆมีดิสเดียวนะครับ เหมือนกันไฟหน้าเหมือนกัน ram air จริงๆมีดิสเดียวแต่ว่าไปแต่งดิสคู่มานะครับมาดูดิสคู่นะเพื่อน ตัวดิสคู่ โช้คตัวนี้เป็นโช้ค ZX สี่ นะครับ ZX สี่ อาร์ เอส อี นะครับมาทำสีแล้วก็เป็นสีเออร์ลินนะครับแล้วก็ ใส่ดิสฝั่งซ้ายเข้าไปทำให้กลายเป็นดิสคู่นะครับ ZX สี่ นี่ ราคาเท่าไหร่นะครับออกศูนย์มา
ออกศูนย์สามแสนหกพี่
สามแสนหกเก้าไหม
อ่าไม่พี่ถ้วน
สามแสนหกส่วน
ใช่
อันนี้ ผ่อนดาวยังไงครับ
ดาวไปห้าหมื่นพี่
ห้าหมื่น
ใช่ห้าหมื่น
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
หกพันสามพี่
หกพันสามกี่งวด
อ่า ห้าปีอะพี่
ห้าปีหกสิบงวดอืม
สิบงวด
รอๆเนาะตอนนี้ได้กี่งวดแล้วนี่
โอ้ แต่จะสิบแล้วมั้งพี่
จะสิบแล้วเหรอได้ยินว่าประกาศขาย
ประกาศขาย
ขายจริงเหรอ
ขายจริงพี่
ตอนนี้ได้ยังไงมีคนติดต่อมาไหม
ก็มีมีบ้างพี่
ขายยังไงขายยังไงถือโอกาสนี้เป็นการ
อ่ะ
อ่าแนะนำหรือว่าโปรโมทให้น้องได้ขายรถนะครับก๊อฟเขาจะขาย
ทานะครับ
ZX สี่ อาร์ นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ติดต่อ คอมเมนต์หรือเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรก๊อฟไว้นะครับใต้คลิปนะครับ อ่ะรายละเอียดได้เลยครับ
นะครับ ใครที่จะออก ZX สี่นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ แล้วก็อ่า ตัวเนี้ยผมปล่อยดาวอยู่ที่ห้าหมื่นขอแค่เงินดาวแค่ห้าหมื่นพอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสัญญาไปได้เลยครับ ประมาณนั้น
เขาบอกว่ายังไม่ถึงหนึ่งปีมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
มันแล้วแต่เคสอะพี่
เรา เรา เออ มันไม่แน่นะแล้วแต่เคส
ใช่มันแล้วแต่เคสเพราะว่าบางเคสเขาก็ได้บางเคสมัน
อ่า ใครที่เครดิตดีที่จะมาซื้อต่อเราอ่ะ
ใช่ อ่าอ่าใช่มันอยู่ที่เครดิตของอีกคนด้วย
อ่า มันก็จะ ก็จะง่ายอ่า โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ก็ฝากเลยนะครับเพื่อนๆใครอยากได้
ใช่ครับ
ZX สี่ อาร์ รถซิงซิงมาดูไม้มาดูไม้นะเพื่อนมาดูไม้มาดูไม้ ดูไม้นะครับ ตัวไม้ ตัวนี้ ZX สี่ อาร์ ประมาณสิบเดือนเนาะก็ ไม้อยู่ที่แม่งเบิ่งบ่เป็นมาเนี่ย
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ็ดพันสอง รถจริงๆเลยยังไม่ถึงรอบ service ใหญ่เนาะหมื่นสองเนาะ service ใหญ่
อย่าง
แล้วก็รถจริงๆเลยหน้าจอ ที เอฟ ที อย่างสวยนะครับ
จอใหม่สวยงาม
จอไม่สวยงาม นี่เลย นี่เลยเรือนไมล์เจ็ดพันสองร้อยสองกิโลประมาณนี้นะครับ ZX ยี่ห้า ZX สี่ ZX หก ZX สิบนี่คือโฉมหน้าของชายฉกรรจ์ที่ต้องคดีเฮ้ยไม่ใช่ คนที่เป็นเจ้าของนะครับเชิญมานี้ก็คือน้องที่สนิทนั่นแหละน้องๆที่ คุยกันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เห็นกันอยู่ตลอดแล้วก็ออกคลิปด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมสามคนเกโต้ก๊อฟแบงค์เอ่อ พัดขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ